มาพบกับหญิงนุ้ย อิน สเปน วันนี้เฮาจะไปแอ่วทะเล จะปาเปิ้นๆ ไปแอ่วทะเล จะปาสาวน้อยไปแอ่วทะเล น่าจะมาทาครีมก่อน นี่ โรงเรียนปิดเสาร์ติ๊ด จะปาลูกไปแอ่วทะเลเจ้าเปิ้นๆ แต่บ่ได้ลงเล่นน้ำนะ เพราะว่าน้ำมันเย็น ก็ปาแกไปนั่นน่ะ ไปเล่น ทาหน้าก่อน ทาหน้า เดี๋ยวแม่ทาหื้อ
No.
ทาคนเดียวกา
No.
น้องทาคนเดียวกา
No.
มันก็จะวุ่นวายสิเจ้า แกดีใจ๋ แกจะได้ไปแอ่วทะเล ทาแก้มก่อน บ่ทา โอเค เสร็จ ก็พร้อมแล้ว ก็มีของเล่นนี่ ของเล่น น้ำของน้องมาลี ขนม แล้วก็นี่ก็เป๋นครัวเปียนของลูกสาว เนี่ยเจ้า ไปถึงแล้วค่ะ อันนี้ก็เป๋นตางเข้าทะเล เลิศไหมคะ มีแต่ตึก ท้องฟ้าวันนี้ สีฟ้าโปร่ง แต่คงบ่ได้เล่น ลงไปเล่นน้ำ เพราะว่าน้ำมันเย็น เดี๋ยวไปจามผ่อก่อน เหมือนสวนสาธารณะเลยนะ อู้ถึงว่า จะถึงแล้วค่ะ ตรงหั้นก็เป๋นเหมือนสนามเด็กเล่น เปิ้นก็มีแบบเอนเตอร์เทนหื้อละอ่อนนะ นี่นะคะ จื้อหยังบ่ฮู้ อันนี้ก็เป๋นตางตี้จะขึ้นทะเล หันก่อ ทะเล คนส่วนมากเปิ้นก็ใส่เสื้อกันหนาวแขนยาวอยู่นะ แต่อีนี้ไม่ใส่แล้วร้อนมากค่ะ นี่ก็เป๋นทะเลรอบๆ นี่ค่ะ ครั้งแรกในรอบปีที่เราถอดรองเท้าแล้วเดินแบบนี้นะคะ บนทราย ชอบชอบ ร้านอาหารนะเจ้า เนี่ยนะเจ้า ก็จะมีคนมาแบบนั่งกิ๋นข้าวแม่ตอนเจี้ย คนช่วงนี้ก็เริ่มทยอยกั๋นมาแบบอยู่หาดมาเจ้าอพาร์ตเมนต์ ช่วงต๋อนนี้ก็จะเป๋นเหมือนอพาร์ตเมนต์ตี้มีแบบเจ้ารายปี๋กา ก็ว่ารายเดือนเยียะ เพราะว่าช่วงเนี้ย สเปนเนี่ยเริ่มจะฮ้อนละ แล้วฮ้อน ฮ้อนแต๊นะ แบบต่างชาติก็คือว่ามาแบบคนตี้เปิ้นฮอลิเดย์ ชาวยุโรปเยียะ เปิ้นก็จะเริ่มมาแบบเจ้าอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วเจ้า ส่วนต๋อนนี้ก็จะเป๋นเหมือนท่าเรือ ตี้คนเปิ้นมีแบบเปิ้นมีเรือมาเจ้ามาจอดอย่างเงี้ยเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นแบบท่าเรือตี้สำหรับลูกค้าตี้จะมาจอดแถวนี้เจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปดูว่าน้ำเนี่ยมันเย็นหมอกใด สามารถที่จะลงไปเล่นได้ไหม ว้าว อู้ เย็นเว้ย น้ำเย็นเฮ้ยป่านยังตู้เย็นเนี่ย น้ำเย็นมากเลยอะ เหมือนตู้เย็นเลยค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะคะ มาเจิมพอไปได้ นี่แหละค่ะ นี่ก็ประมาณหนึ่งนี่เป็นทะเล ในฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เลิศไปอีก
Venga.
ไม่เล่นตัวได้ก่อน เล่นตัวมาได้
Es todo tuyo, pero se comparte. Share.
ขอบคุณค่ะ เอาไหม
Still full.
ชิ้น เจ้าตอนนี้เฮากามานั่งอยู่ร้านอาหาร เพราะว่าเราหิวข้าวแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3เป็นเวลากินข้าวตอนของคนสเปนที่นี่ ร้านอาหารที่นั่งนี่ก็อยู่ ปากทางออกจากหาดพอดี ก็สั่งกับข้าวไปหลายอย่างที่เขามาพอว่ากับข้าวร้านเนี้ยลำกอ เดี๋ยวเขามาดูกันค่ะ
No, Leo.
เขาจะสั่งเป็นออเดอร์ก็คือเป็นมะกอกดองแบบนี้นะคะ มะกอกนี่จะเป็นมันจะมีแบบสองอย่างก็เป็นมะกอกเขียวกับมะกอกดำอันนี้เราสั่งเป็นมะกอกดำ นะคะ กินพอ ส้มๆอ่ะ
Despacito, que ahora viene,
ส้มๆแล้ว ก็มัน
ahora viene, ahora viene.
ๆลูกสาวชอบมาก ปลาหมึกนะคะแล้วก็ไปทอดก็จะมีกับแกล้มเป็น เลมอน เดี๋ยวเรามาชิมว่ามันจะอร่อยไหม อันนี้เป็นจานที่สองก็จะเป็นคล้ายๆมันฝรั่งบนเอาไปอบ นี่ค่ะ หนุ่มๆประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหอย ที่บนเอาใส่ในน้ำมันมะกอกเนี่ยเจ้า แล้วก็จะมีthank you เลมอน มาเป็นเครื่องเคียงด้วยเจ้าของบุญดีอ่ะก็คือเป็นปลาหมึกน้อยเจ้าเหมือนหนวดปลาหมึกอะเนี่ยทอดประมาณเนี้ย แล้วก็บีบ
Ahí tienes.
มะนาวใส่ประมาณเนี้ย ค่ะเดี๋ยวเรามา
Ahí, ahí.
ชิมกัน
Te lo ahí.
อันนี้ก็คือบอกโกโรเน่
En vinagre.
นะคะ มันจะเป็นเหมือนปลาดองแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกเจ้าประมาณเนี้ยเดี๋ยวเรามากินกันทุกจานเลยว่ามันจะรสชาติจะได มาเจ้าจานนี้เราจะมาเริ่มกินกันก่อน ใส่มะนาวก่อนบีบมะนาวใส่
¿Está bueno?
อืม อืม
Another one?
ลำเจ้ากรอบกรอบ
Okay, just going like that.
กรอบๆแล้วก็ นุ่มๆเหมาะส้มๆอร่อยดี อืม
Right.
ผ่านชอบอยู่จ้าเนี่ยจ้าเนี่ยชอบ จานที่สองอันนี้
Good. Oh my goodness. I like it.
เรามาลองชิมกัน
Ah. <gasps>
มันเค็มๆอ่ะเค็มๆมันบีบกับมะนาว ใส่ปากไปเหมือนกัน
Da.
อืม อืม เหมาะ
Over.
กินแบบบดายก่อน อืม เค็มๆ อร่อย ไอ้เขียวๆนี่ อันเนี้ยล้ำ
Some.
ส้ม ส้ม มันจะเค็มเถอะ เปรี้ยว ส้ม แล้วก็อยู่ในน้ำมันมะกอกเนี่ย ล้ำอ่ะ แล้วก็หอย เหมือนหอยตลับเลยอ่ะ กินแบบนี้ อืม หวานอ่ะ
¿Has probado esto?
อืม ล้ำนี้
Come el calamar. Come el calamar.
มันหวานแล้วก็จะใส่ใน วินิกาใส่ในน้ำส้มเจ้าล้ำอยู่ หอม
¿Te gusta el pescado?
มันเหมือนไอ้มันอบน่ะ เนี่ย สีเนี่ย อืม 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 อืม
Yeah.
ล้ำอยู่ เจ้า
Don't like.
โดยรวมแล้วชอบ
Two.
อืม คือแบบ
No เป็นไร Estamos en la playa, no pasa nada. Oh, right. Okay.
โอ้ย อร่อยจนหยุดไม่ได้
No, este tiene dos. Y este tiene dos también. Qué suerte que has tenido. Mira, este no tiene ninguno. Ah, y este tampoco.
อันนี้ก็ล้ำล้ำมากๆ มีมะนาวก่อน วิธีกินนะคะ วิธีกินแบบชาวสเปนแบบหนึ่งทำแบบนี้ เย่ใส่นี่
Very good. Yeah, you can do that.
ใส่แบบนี้
Mm.
อร่อยมากชอบ
Hey, espérame.
อืม Professional เนอะ นั่นเนอะ ไป มาลีก็คือฟินมาก กินทุกอย่าง มาลี ล้ำก็ลูก ล้ำแต๊ๆกะ เอา
No, ahí no.
Daddy อร่อยไหม ก็
Ah, córtalo. Muy bien.
เดี๋ยวจะต้องขอตั๋วไปกินอาหารที่เหลือก่อนนะเจ้า เพราะว่ามันล่อตาล่อใจน้องเหลือเกิน จะไรก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ